มาค่ะ วันนี้พามาดูที่ดิน4 ไร่ 4 ไร่กว่าๆนะคะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างอาคารโกดังแล้วก็ออฟฟิศด้วยนะคะ ตรงนี้ แดงอยู่ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีนะคะ ซอยวัดสามง่ามนะคะอันนี้เดี๋ยวพาดูสวยๆเลยนะคะ มาค่ะนี่นะคะ ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีเข้ามา 800 เมตรนะคะ ฝั่งนี้ ก็ทะลุได้นะคะ แต่ยังไม่รู้ทะลุตรงไหน <laughs> ยังไปไม่ถึง ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ4 ไร่ 15 วา มีทั้งโกดังที่ทำไว้ให้นะคะออฟฟิศอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ นี่นะคะ เข้ามาบริเวณกว้างขวาง4 ไร่หน่อยๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอาคารออฟฟิศสำนักงานตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ขอ อนุญาตเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะคะ พร้อมให้เจ้าของใหม่เข้ามาดูแลพัฒนาตรงนี้เลย4 ไร่กว่าๆเดี๋ยวพาราใส่ไว้ข้างในให้นะคะ พาราของเราราคาจับต้อง <laughs> พาราก็จับต้องได้นะคะ นี่นี่นี่สวยๆอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในออฟฟิศค่ะ มาเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในออฟฟิศกัน ตรงนู้นก็คือ บ้านพักคนงานแล้วก็มีตรงนู้นเขาจะมาเช่าทำศูนย์ซ่อมรถให้นะคะแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้เราคือขายทั้งหมดทั้งตึกนี้นะคะอ่ะ มาเลยนี่ข้างในออฟฟิศเรา สวยงาม อ่ะ มาดามส้มนั่งรอเลยเนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานออฟฟิศได้ค่ะนี่ บริเวณโดยรอบ นี่นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นออฟฟิศทั้งหมด อ่ะมีครัวให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูครัว บริเวณโดยรอบๆนี่นะคะแล้วฝั่งนี้เราก็มีครัวให้ เรียบร้อย นี่นะคะสามารถเปิดประตูออกด้านข้างได้เลย ก็มาด้านนี้โซนซักล้างห้องน้ำค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน มาต่อโซนด้านในนะคะ นี่ โซนด้านในตรงนี้ก็จะมีห้องประชุมให้1 ห้อง นี่ ห้องประชุม และมีแยกห้องให้อีก1 ห้อง ตรงนั้นก็บันได ตรงนี้ก็เป็นโซนออฟฟิศทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นชั้น2ใครหาอยู่ก็ สามารถมาบริหารต่อได้เลย ประตูนี้ก็ออกสามารถออกด้านหลังห้องน้ำได้ ห้องน้ำเราจะมีให้นะคะนี่ ห้องน้ำ2 ห้อง ห้องอาบน้ำ3 ห้อง ชั้นนี้มีให้3 ห้องนะคะอ่ะเดี๋ยวขึ้นชั้น2กัน ดูบริเวณโดยรอบกันนี่นะคะ สวยงาม ชั้น2จะโล่งๆมาบริเวณชั้น2กันค่ะ นี่ชั้น2จะเป็นบริเวณโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนก็หาอยู่นะคะออฟฟิศที่จะทำเป็นโรงงานเป็น โกดังก็ทักแดงมาค่ะ 080-942-0569 นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศอย่างนี้ชั้นบนก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ นี่ ก็จะมีแบ่งให้อีก มีประตูนิรภัยให้ตรงนี้ นี่นะคะ สวยๆ ขออนุญาตนะคะ เปิดได้ไหมไม่ได้ โอเค และตรงนี้ชั้นนี้มีห้องน้ำให้1ห้อง นี่นะคะ เดี๋ยวพาขึ้นชั้น3เป็นดาดฟ้านะคะ มาชั้น3นี่นะคะ เป็นดาดฟ้าทั้งหมด นี่ สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้ ใครหาอยู่ก็ทักแดงมาค่ะ 0809420569ที่ดินพร้อมอาคารพร้อมออฟฟิศนี่นะคะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดทั้งมวล พารา เดี๋ยวใส่ไว้ในคลิป 4 ไร่ 15 วา นี่นะคะ สวยงาม ถนน บางบัวทองสุพรรณบุรี ซอยวัดสามง่ามนะคะ เข้ามา80 เมตร 800 เมตรค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ